ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาฟังนะคะในคลิปนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณมากเลยสำหรับทุกคนนะคะที่ช่วยกันกดติดตามช่อง COVERstationChannel นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเข้ามาฟังเพลงก็ขอให้มีความสุขนะคะตอนนี้พิมพ์เองนะคะก็กำลังจะทำเกี่ยวกับไพ่ยิปซีทำนายดวงปี 2024 นะคะให้กับทุกคนอยู่นะคะก็จะทำนายเป็น รายวันนะคะแล้วก็รายเดือนแล้วก็เป็นรายปีให้นะคะสำหรับช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ที่จะโพสต์ลงนะคะเพราะว่าเป็นช่วงจัดทำไพ่ยิปซีอยู่นะคะเป็นไพ่ทาโร่นะคะที่พิมพ์จะดูแลเรื่องนี้แล้วก็ทำนายให้นะคะ สำหรับทุกคนที่เข้ามาก็ขอให้มีความสุขนะคะในทุกวันรักษาสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สิ้นสุดการรอคอยนะคะ วันนี้จะมาทำนายนะคะ คนเกิด คำทำนายสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ มาฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาฟังคำทำนายสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ทำนายชีวิตโดยทั่วไปประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ทำนายโดย COVERstationChannel นะคะ วันนี้นะคะมาเริ่มทำนายกันที่ คนเกิดวันจันทร์นะคะ ในส่วนตัวของคุณเองนะคะ ได้ The World นะคะ ก็คือมีความสุขสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะ ในชีวิตเนี่ยมีพร้อมทุกอย่างนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานะคะ คอยให้พรในชีวิตของคุณเอง แล้วก็มีการเริ่มต้นในสิ่งใหม่นะคะ การทำสิ่งใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ ตอนนี้ไอเดียหรือสมองของคุณเนี่ยมีแต่โปรเจกต์งานเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะ คุณมีความคิดใหม่ๆ ความสดชื่นนะคะ แล้วก็เหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับทางด้านเจ้านาย ผู้บริหารนะคะ ก็จะเป็น สำหรับคนที่มีเจ้านายและผู้บริหารนะคะ ก็จะเป็นคนที่ให้ความสำคัญแล้วก็ให้อนาคตแก่คุณด้วยนะคะ ในที่นี้นะคะก็คือว่าคุณจะมีลางสังหรณ์ที่ดีนะคะ ในการไปทำงานหรือว่า เจ้านายของคุณก็จะรอให้คุณนะคะ ว่าคุณจะมีโปรเจกต์อะไรมาเสนอเขานะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณสามารถที่จะเสนองานนะคะ ให้กับทางไอเดียต่างๆ ให้กับงานให้กับเจ้านายของคุณนะคะ หรือว่าในทางกลับกันเจ้านายของคุณก็จะมีไอเดีย ใหม่ๆนะคะมาให้คุณได้เริ่มงานในสิ่งใหม่ๆนะคะมาแนะนำคุณนะคะ สำหรับไพ่โดยรวมแล้วนะคะก็ได้ The Sun เนี่ย The Sun เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีที่สุดนะคะในสำรับใบใหญ่นะคะ ก็คือชีวิตของคุณมีความรุ่งโรจน์นะคะ ได้รับการสนับสนุนจากทุกฝ่ายนะคะ ทางด้านคนรอบข้างนะคะก็ เป็นสิ่งที่ดีๆนะคะมีรายได้พิเศษเข้ามาด้วยนะคะ อย่างเช่นว่าคุณมีความสามารถนะคะ ด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยก็จะมีคนมาเสนองานให้คุณนะคะก็จะเป็นรายได้พิเศษของคุณไปนะคะ ในส่วนของส่วนลึกของจิตใจคุณแล้วนะคะคุณก็อยากจะมีการทำธุรกิจกับคนรักคู่ครองให้ประสบความสำเร็จนะคะคุณมีความมุ่งหวังนะคะ โดยรวมแล้วชีวิตโดยทั่วไปของคุณนะคะก็จะอยู่ในเกณฑ์ถึงระดับ เกรด A เลยนะคะเพราะว่าไพ่ออกมาดีมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นความรักนะคะชีวิตโดยทั่วไปนะคะคนรอบตัวถือว่าเป็นไพ่ที่ออกมาดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะคะแล้วเราจะมาดูอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ มาฟังคำทำนายนะคะคนเกิดวันจันทร์อดีตปัจจุบันอนาคตจะเป็นยังไงนะคะ ก็คือเป็นแนวทางให้นะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะคุณก็จะมี ความรักนะคะเข้ามาที่อดีตที่ผ่านมาแต่เป็นความรักที่ เราจะต้อง ก็จะเป็นความรักนะคะที่ เราจะต้องมีการปล่อยวางนะคะเพราะว่า อาจจะเป็นความรักที่เป็นรักเป็นรักซ้อนนะคะที่อดีตที่ผ่านมา อาจจะมีมือที่3เข้ามานะคะในชีวิตนะคะ ในความรักนะคะก็ต้องอาศัยหลักธรรมะนะคะแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็ให้คุณ มีความสุขสันติสุขนะคะในการปล่อยวางนะคะและคุณที่ผ่านมาคุณก็ได้เดินทางไปเฉลิมฉลองนะคะไปท่องเที่ยวนะคะ ตามที่อยากได้ไปเที่ยวนะคะก็ได้ไปเที่ยวนะคะแล้วก็ได้พบความรักนะคะที่ผ่านมานะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะคุณก็จะเน้นในส่วนของการทำงานนะคะสำหรับคนที่มีคู่ครองคู่ครองก็จะนำพาทรัพย์สินสมบัติทรัพย์สมบัตินะคะหน้าที่การงานนะคะที่ทำร่วมกับคู่ครองนั้นก็จะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ สำหรับคนที่ได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นไพ่เทวดา The World นะคะไพ่เทวดา The World มาให้ความสุขสมบูรณ์ในชีวิตในปัจจุบันนี้นะคะคุณจะมีความสุขสมบูรณ์ก็คือมีความพร้อมนะคะความพร้อมก็คือในส่วนของหน้าที่การงานชีวิตคู่ครองนะคะก็คือคุณจะได้รับพรนะคะ แต่ว่าจะมีปัญหานิดนึงนะคะสำหรับคนที่มีคู่ครองแล้วก็ทำงานอยู่คนละที่นะคะ มีความห่างเหินกันนะคะ ก็คืออาจจะต้อง ปรับความรู้สึกนิดนึงนะคะ ที่ต้องคิดถึงกันและกันในช่วงนี้นะคะ ก็คือห่างๆกันไปบ้างนะคะสำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะ ก็คือช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ระหว่างคุณจะเป็นโสดต่อไป หรือว่าคุณจะ มีแฟนนะคะ ก็ลองตัดสินใจดูนะคะ ในส่วนนี้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะต้องตัดใจจากใครบางคน ซึ่งคุณเองไม่สามารถที่จะเดินแบบดำเนินความรัก ต่อไปได้นะ คุณต้องตัดใจจากความรักในครั้งนี้นะคะสำหรับคนที่มีความรักในปัจจุบันนะคะสำหรับคนโสดนะคะ แล้วก็อนาคตข้างหน้านะคะ จะเป็นการท่องเที่ยวนะคะ ไปกับ เพื่อนสนิทหรือว่าไปกับเลขานะคะ หรือว่ามีการแพลนจะไปเป็นแบบเหมือนคู่หูกันนะคะ ไปเที่ยวไปทำบุญอย่างเงี้ยนะคะ ไปช่วยเหลือผู้ยากไร้หรือว่าไป ในทำกิจกรรม ร่วมกันนะคะ ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะคะ ก็จะมีการ ในอนาคตจะมีการวางแผนทางด้านการเงินนะคะ แล้วก็โดยสรุปโดยรวมแล้วนะคะ คุณจะเน้นในส่วนของการเงินการเก็บออมเงินนะคะ ในส่วนมากเลยนะคะ สำหรับไพ่อดีตปัจจุบันและก็อนาคตของคนที่เกิดวันจันทร์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็คือสรุปแล้วไพ่ออกมาเนี่ยจะเน้นทางด้านการเงินนะคะ แล้วก็ ความรักนะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูนะคะว่า ไพ่ ที่เน้นรายละเอียดเกี่ยวกับการงาน การเงิน คู่ครอง คนรัก โชคลาภจะเป็นยังไงนะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ก็คือจะดูไพ่ยิปซีทางด้านการงานการเงินนะคะ ได้1ไม้เท้านะคะ โชคลาภได้ Queen of Pentacles นะคะ แล้วก็ลูกน้องบริวารนะคะ ได้8เหรียญนะคะ แล้วก็ในส่วนของคนรักเนื้อคู่ก็ได้ The World นะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงรายละเอียดของไพ่กันเลยนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ไพ่ใบแรกการงานการเงินนะคะ ก็คือจะได้ไพ่Eight of Wands นะคะ ก็คือว่าในส่วนของ ไม้เท้านะคะ หมายเลข1ของไม้เท้าเนี่ย ถ้าหากว่าคนที่ทำงานอยู่แล้วก็จะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ มีผลงานระดับยอดเยี่ยมระดับรางวัล ถ้าเป็นนักเรียนก็จะได้ในส่วนของเกียรตินิยมเลยนะคะ ก็คือดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ตกงานอยู่นะคะกำลังสมัครงานคุณจะได้งานทำนะคะ ดีใจด้วยค่ะ ไพ่ใบต่อมานะคะ ก็ทำนายต่อเลยนะคะ คนรักเนื้อคู่นะคะ คนรักเนื้อคู่ของคุณมาแล้วนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์วันแห่งเดือนแห่งความรักนะคะ คุณจะได้พบเนื้อคู่นะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะคะสำหรับคนที่ยัง แต่งงานไปแล้วนะคะ ก็จะมีความสุขในชีวิตคู่นะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ The World นะคะ ไพ่ต่อมานะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะไพ่ยิปซีบอกว่าโชคลาภจะมาจากผู้หญิงที่มีฐานะดีนะคะ ผิวพรรณดีนะคะ ลักษณะดีนะคะ เขาจะนำโชคนำลาภมาให้คุณนะคะ สังเกตเอานะ ในไพ่ส่วนของลูกน้องและก็บริวารนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ลูกน้องและบริวารช่วยเหลือการงานได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ได้ลูกน้องมีฝีมือนะคะ ลูกน้องที่ทำงานเก่งมาอยู่ในสังกัดด้วยนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ลูกน้องของคุณดีมากๆเลยค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้แอดมินก็ขอจบคำทำนายไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ทุกคน เข้ามาฟังนะคะ ทั้งเพลงแล้วก็คำทำนายไพ่ยิปซีขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจอกันเดือนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ